สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บีโอไอ มีบทบาทในการส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมสำคัญ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย
BOI นะครับเราให้ความสำคัญค่อนข้างมากกับอุตสาหกรรมทางด้านเกษตรอาหาร และก็เทคโนโลยีชีวภาพนะครับเรามีประเภทที่ให้การส่งเสริมอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับประมาณเกือบจะ 20 ประเภท ในช่วงเวลา 5 ปีที่ผ่านมาตัวเด่นๆเลยนะครับที่เราให้การส่งเสริมเนี่ยก็มีตั้งแต่ในเรื่องของสมาร์ทฟาร์มนะครับเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมทางด้านเกษตร ซึ่งต้องรวมในเรื่องของผู้ประกอบการ แล้วก็ในเรื่องของสถาบันที่ให้องค์ความรู้นะครับเรื่องของเกษตรดิจิทัล แล้วก็ในปัจจุบันนะครับนโยบายของเราเองก็มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มประเภทกิจการ ในเรื่องของการรองรับเรื่องของอาหารสมัยใหม่นะครับ Future Food เรื่องของ Functional Food แล้วก็เรื่องของสารสกัดต่างๆ BOI เนี่ยจะมีโครงการที่ยื่นขอรับการส่งเสริมทุกอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับน่าจะมากกว่าประมาณ 2,000 กว่าโครงการในแต่ละปีนะครับมูลค่าการลงทุนก็ตกที่ประมาณ 4 แสนล้าน 5 แสนล้าน หรือ 6 แสนล้านบ้างนะครับในช่วง 9 เดือนแรกนะครับ3หรือว่า 3 ไตรมาสแรกของปี 2566 เนี่ยนะครับ อุตสาหกรรมเกษตรอาหารเนี่ยนะครับมีโครงการที่ยื่นขอเข้ามาเนี่ยมากกว่า 200 โครงการนะครับมูลค่าการลงทุนเนี่ยนะครับมากกว่า 50,000 ล้านบาท การลงทุนในด้านอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างที่ผมได้เรียนไว้ในปีนี้นะครับมีตัวเลขเติบโตค่อนข้างสูงมากขึ้นนะครับเราก็จริงๆแล้วเราก็บอกว่าเราก็มีในเรื่องของ success story ที่สำคัญนะครับก็มีบริษัทอาหารที่สำคัญของโลก แล้วก็ชั้นนำของประเทศไทยเนี่ยนะครับได้รับการส่งเสริมการลงทุนเป็นจำนวนมาก ถ้าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอาหารนะครับมีในเรื่องของการทำวิจัยพัฒนา เขาจะได้รับสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นนะครับเรื่องของเกษตรก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเขามีในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับมีการทำวิจัยพัฒนาในเรื่องของการทำด้านการเกษตร ก็สามารถในเรื่องของได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมขึ้นนะครับ BOI เนี่ยนะฮะเรามีการให้สิทธิ์ที่เป็นพื้นฐานให้กับผู้ประกอบการอยู่ แต่ถ้าเกิดผู้ประกอบการเหล่านั้นนะครับมีการยกระดับเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำวิจัยพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากร เขาสามารถที่จะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้น นั่นหมายถึงว่า BOI เองเนี่ยนะครับมีเครื่องมือในการจูงใจให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีการพัฒนาโดยการใช้ในเรื่องของความรู้โน้ตฮาวแล้วก็เทคโนโลยีนะครับมาใช้ในโครงการ BOI เองก็มีมาตรการหนึ่งที่เรียกว่าเป็นมาตรการพัฒนาชุมชนและสังคมนะครับก็มีสิ่งที่จูงใจบอกว่าถ้าบริษัทขนาดใหญ่ เอาในเรื่องของเงินลงทุนไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องจักรอุปกรณ์นะครับเรือนเกษตรหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอบรมความรู้ให้กับเกษตรกรเนี่ยนะครับก็สามารถที่เขาจะได้รับสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นอันนั้นนี่คือในส่วนของผู้ประกอบการส่วนตัวผู้รับนะฮะก็จะได้ในเรื่องของทุนนะฮะทุนในเรื่องของความรู้เรื่องของเครื่องจักรเทคโนโลยีเข้ามาเขาก็จะทำในเรื่องของผลิตผลที่ดีขึ้นแล้วก็ส่ง Product ที่มีคุณภาพเนี่ยกลับเข้าไปสู่โรงงาน BOI เรามีหน่วยงานที่จะจับทั้งสองรายนี้มาเจอกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องการผลักดันให้เกิดขึ้นภายใต้ยุทธศาสตร์ส่งเสริมการลงทุน 5 ปีของเราเองนะครับ เราประกาศเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ส่งเสริมการลงทุน 5 ปีนะครับเรามี 7 เป้าหมายหลักนะครับที่ทางท่านเลขาธิการได้วางเป้าหมายไว้หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของการเสริมสร้างความเข้มแข็งในเรื่องของการส่งเสริมในรูปแบบที่เป็นคลัสเตอร์หรือการรวมกลุ่มหรือแม้กระทั่งเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจสภาพัฒน์เองนะครับหลังจากเห็นโมเดลความสำเร็จอันนั้นก็เลยทำในเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นมาอีก 4 ภาค BOI มีแพ็กเกจที่เป็นตัวเสริมก็คือในเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์เพิ่มในเรื่องของมาตรการส่งเสริมการทุนตามพื้นที่ของระเบียงเศรษฐกิจ 4 ภาคเพราะฉะนั้นในนี้นะครับเป็นหนึ่งใน subset ของคำว่า BioHub นะครับว่าเพราะว่าประเทศไทยเอง เรามีความหลากหลายทางชีวภาพติดอันดับโลกพอมีแพ็กเกจนี้ออกมา BOI เองก็คงจะต้องหาวิธีการที่ว่าดึงผู้ประกอบการนะครับที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจตรงนั้นแล้วก็เป็นในเรื่องของตัว value chain นะครับที่ให้ส่งเสริมกันส่งต่อกันระหว่างตัวผู้ผลิตวัตถุดิบไปสู่ผู้ผลิตปลายทางรวมถึงในเรื่องของการดึงในเรื่องขององค์ความรู้สถาบันการศึกษาเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นมานะครับในปี 2567 BOI นะครับคงจะมีในเรื่องของมาตรการที่ให้การส่งเสริมอย่างเป็นรูปธรรมออกมาในเรื่องของการผลักดันในเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจ4ภาคหรือว่าเป็นไบโอฮับตามที่คุณน้ำพูดถึงและจากนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ ผู้ผลิตต่างๆที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นตรงนั้นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเติบโตมีความก้าวหน้าของเรื่องไบโอฮับพอสมควรแล้วนะครับ